สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดซุปบักเขือเนาะจ้า เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราสิกรองปลาแดกก่อนเนาะจ้ะ กรองน้ำปลาแดกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เราก็ใส่พริกลงไปจ้า ใส่บักเขือลงไปเนาะจ้า เดี๋ยวเราสิต้มบักพริกกับบักเขือให้มันสุกก่อนนะจ้า เดี๋ยวทดสอบก่อนนะจ้าว่าสุกบ่ บ่ทันได้ที่เนาะจ้า เดี๋ยวเราสิต้มต่ออีกจักหน่อย บักเขือเปื่อยแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวเราสิตักบักเขือกับบักพริกออกมาก่อนนะจ้า เดี๋ยวตำพริกก่อนนะจ้า พริกแหลกแล้ว เดี๋ยวเราก็มาตำบักเขือต่อเนาะจ้า ปรุงรสกันเลยเนาะจ้า ใส่ผงชูรสลงไปจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจ้า เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกเนาะจ้า นี่น้ำปลาแดก ที่เราต้มตอนแรกที่ต้มกับบักกัน บักพริกกับบักเขือเนาะจ้า เอามาคลุกใส่กันจ้า บ่ทันได้ที่เนาะจ้า เติมน้ำปลาไป คนใหม่จ้ะ แล้วก็ซอยผักใส่นะจ้า ซอยต้นหอมใส่จ้า เรียบร้อยจ้า ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้ะ เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า ซุปบักเขือ พร้อมเสิร์ฟจ้า